ผมอยู่ที่ไทยวัสดุนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูอิฐมวลเบานะครับ คิดว่าหลายคนน่าจะรู้จักแล้วอิฐมวลเบาที่เป็นก้อนใหญ่ๆสีขาวๆนะครับนี่แหละครับอิฐมวลเบาอยู่ข้างหน้าเดี๋ยวเราดูนะครับ ลักษณะมันก็จะเป็นก้อนอย่างเงี้ยสีขาวๆก้อนเนี้ยน้ำหนักมันค่อนข้างที่จะเบานะครับเนี่ย ไม่หนักเลยนะครับ ก็เหมาะกับการก่อสร้างสมัยใหม่นะครับ นี่นะครับ มีทั้งจริงๆแล้วมันมีหลายขนาดอันนี้ เจ็ดจุดศูนย์ นะครับ อันนี้ เจ็ดจุดห้า นะแล้วก็มีขนาดอื่นก็มีสำหรับที่เอามาทำเป็นเคาน์เตอร์อะไรพวกนี้เคาน์เตอร์ครัวอะไรพวกนี้นะครับผมมีหลายรูปแบบนะครับเนี่ยมันก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับอิฐมวลเบา อันนี้นี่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 อิฐมวลเบาที่เป็น ที่เป็นแบบอ่าไม่แน่ใจว่าเห็นหรือเปล่านะที่เป็นเป็นแผ่นเอาไว้ทำเป็นเคาน์เตอร์นะครับผม มีแบบเจาะแล้วก็มีนะเจาะรูอ่างซิงค์แบบนี้ก็มีนะครับผม โอเคครับผมไปเดี๋ยวกลับบ้านก่อนแล้วกันขออนุญาตขับรถนะครับผม